ก็มาพบผู้อำนวยการ สุธรรมปุญญากาพิมพ์ซึ่งเป็นเพื่อน เรียนตั้งแต่สมัยอยู่ประถมเนาะ
ครับผม
โรงเรียนเทศบาลสามวัดเหนือ
ครับ
เราเรียนอยู่ชั้นเดียวกัน
ครับ
ทีนี้ คุณสุธรรมก็สอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดได้เนาะ
ครับ
ทีนี้ส่วนอาจารย์ยงก็ สอบสอบไม่ได้วัน
โอ๊ย
<laughs> ก็ไปเรียนโรงเรียนโรงเรียนศรีศิลป์วิทยาลัยโรงเรียนเอกโรงเรียนราษฎร์เนาะอืม
อืมเขาซา เขาซาหมดบ้านว่า ดอกเตอร์ชัยยงสอบบ่ได้จั่งใด <chuckles>
แมนแมนเออก็เลยคิดว่าทุกอย่างมันเป็นด้วย ข้างบนดูแลอยู่
อาผมว่าผมว่าเออก็
ครับครับ นานๆเรามาพบกันแล้วก็ถือเป็นเพื่อนรักที่ไม่ได้เจอกันมาหกสิบปี
ครับผม
แล้วก็อยากให้ท่านผอ.พูดอะไรสักหน่อยครับนะครับเชิญครับครับ
อา อา ผม ผมถือว่า
ครับ
เอาถือว่าการที่ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยง พรหมวงศ์แวะมาเยี่ยม
ครับ
ผมถือว่าเป็น เป็นมงคลอันใหญ่หลวง
ครับสาธุครับครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัย โบราณ
ครับ
ของอีสานเพิ่นว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนี่เป็นมงคล
โอ้ สาธุสาธุครับครับครับ
ครับ อ่าดอกเตอร์ชัยยงนี่เพิ่น
ครับ
เพิ่นเป็นคนเก่งตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ครับ
บ่เคยสอบได้ที่สอง เออ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
คนงึดหมดจังหวัดร้อยเอ็ดว่าเป็นหยังสอบเข้าโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย
สอบเข้าโรงเรียนเลยบ่ได้ครับอืม
ครับ แล้วเพิ่นบ่แม่นเพิ่นเรียนหนังสือเก่งซื่อๆ
ครับ
อย่างอื่นเพิ่นก็เก่งหมด เป็นต้นว่างานจักสาน สาน